สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ้านลูกค้า วันนี้เอารถมาส่งลูกค้าครับ รถใหม่ป้ายแดงนะครับ วันนี้มาส่งมอบให้คุณธนาคำก้อนนะครับ ที่บ้านแม่คะนี่ใกล้ๆนี่บ่ได้นะครับ วันนี้เป็นการบริการครับก็คือว่าเอารถมาส่งให้ลูกค้าถึงที่บ้านนะครับ คุณพ่อจองรถ ธาราอีซูของเรานะครับเบิ่งใจก็ครับ วันนี้มาส่ง
ครับครับเพิ่งใจครับ
ห้องงามเนาะ
ครับงามดีนะครับ
นะครับสีดำตามที่เราตกลงอู้กันไว้ที่แค่ได้ นะครับ แล้วก็วันนี้พ่อครับเป็นผู้โชคดีครับ นอกจากได้รถยนต์ใหม่แล้ว ก็ยังโชคดี ได้รถเครื่องแห่งการหนึ่งคันนี้เลยนะครับ Honda Wave รุ่นใหม่ล่าสุด นะครับ เป็นไงบ้างครับพ่อธาราของเขาแจกจริงกว่าครับ
ครับดีใจครับหลังจากที่ผมได้ไปจองรถนะครับ ที่ธาราอีซูซุนะครับ ก็ได้ รถเครื่องคันนะครับโดยเป็นผู้โชคดีนะครับนี่ก็ภูมิใจที่สุดนะครับดีใจมากเลยครับสำหรับ รถอีซูซุและก็รถเครื่องนะครับ
แจกจริงนะครับเนาะธาราสาขาของเขาสาขาฟางเขาแจกจริง
เพื่อนแจกจริงแท้นะครับที่ ธาราอีซูซุนะครับ
ครับผม
ที่ศาลาแจกจริงได้จริงครับเครื่อง
สุดยอด ครับผมครับ ก็ถ้า ศูนย์บริการของเขานะครับ จะพร้อมให้บริการให้พ่อเต็มที่ทั้งในส่วนของรถยนต์ แล้วก็ถ้าเวลามีปัญหาอย่างก็โทรหากันได้เลยที่ธาราสาขาฝางพร้อมให้บริการ นะครับ ขอบคุณมากนะครับพ่อธนาคำก้อนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ